ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเอาพอๆกับช่องพ่อแม่มุกดา Channel คือเก่าพี่น้อง เอาพี่น้อง มื้อนี้ตำบักถั่วพี่น้องเนาะมื้อนี้สิค่ำๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลิกงานค่ำพี่น้องก็เลยเปิดไพ่เนี่ยเนาะนี่ ตำบักถั่วพี่น้องเห็นบ่ ตำบักถั่วกับอันนี้ส้มปลา ส้มปลาน้อยเนาะนี่ ตำบักถั่วส้มปลาน้อยกับปิ้งไก่อันนั้น อันนั้นอิหยังวะปีกไก่นั่นหนึ่งเนาะมาแซ่บๆนำกันยามมื้อแลง กับข้าวเหนียวห่อนๆ
แล้วกันสิบอกเลิกพี่
มามามา
เว้ามาทางสาย
เอาเร็ว บ่ได้เลย มา
คำลา
แซ่บไปได้พี่น้องมื้อนี้ เปิดไพ่ใส่เลยร้อนมากคำ กินอยู่ห้องมื้อนี้พี่น้อง เออ ว่าต่างประเทศ ไทยนอก ประเทศเวียดนามประเทศกัมพูชาแล้วก็ประเทศ มาเลเซีย อ๋อ ปลาหน่อย แซ่บมัน เอานะเอากล่อง พริกพริกอืม อืม เอามา แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยมัน อยากมานานละ มันนี้ไม่มีพักมัน ครับ ไก่ ไก่ทอด โอ้ย อัดใจพี่น้องเอ้ย <coughs> เมนูนี้ บ่ได้กินนานเลยเมนูนี้ ตำถั่ว กับส้มปลาน้อย
พอดีกับพวกเพิ่นติ่ง
คำนี้เพื่อพี่เพื่อพี่น้องเนาะ ฝากคลิปนี้นำเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามให้นะ ส่องเลยหน่อย ตามจุดท้ายพี่น้อง เออ เอาทุกคน ขอลาไปก่อนพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ อืม บ๊ายบาย